สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง MED Channel นะครับช่องสาระดีๆเกร็ดความรู้เคล็ดลับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้มาอัปเดตเรื่องโครงการมาตรา 33 เรารักกันกันหน่อยนะครับวันนี้ย้ำถึงขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงิน 4,000 บาทนะครับหลังจากที่มติครม.อนุมัติมาตรการช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับรับเงิน 4,000 บาทโดยผ่านโครงการนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โครงการมาตรา 33 เรารักกัน ย้ำเรารักกันนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนและการทบทวนสิทธิ์โครงการมาตรา 33 เรารักกัน โครงการมาตรา 33 เรารักกัน นั้นได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเอาไว้อยู่ 5 ข้อหลักๆด้วยกันนะครับ 1. มีสัญชาติไทยนะ 2. เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะครับ 3. ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ 4. ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะ แล้วก็ 5 สำคัญที่สุดเลยคือไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ โดยข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ส่วน www.m33เรารักกัน .com นั้นสามารถลงทะเบียนหรือเช็คสิทธิ์และตรวจสอบสถานะรับสิทธิ์เงินเยียวยา 4,000 บาทจากโครงการได้โดยแบ่งเป็นขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ คือโครงการนั้นจะเริ่มให้ลงทะเบียนในวันนี้คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 นะครับ การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33เรารักกัน.com นะครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะครับ คือตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนาคมนี้นะครับ การลงทะเบียนมาตรา 33 นั้นต้องเตรียมอะไรบ้างมาดูกันนะครับการจะลงทะเบียนหรือเช็คสิทธิ์มาตรา 33 นั้นจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะ 1 คือให้เช็คคุณสมบัติว่าตรงตามเงื่อนไข 5 ข้อแรกข้างต้นหรือเปล่า 2 ก็คือให้เตรียมบัตรประชาชนของตัวเองให้พร้อม เพราะจะต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันข้อมูลนะครับ 3 ให้เตรียมโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะ 4 ให้ทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดเพื่อรอยืนยันรับสิทธิ์ของโครงการนะครับ การลงทะเบียนโครงการม.33 เรารักกันนั้น เพื่อรับเงินเยียวยา 4,000 บาท หากผลการลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ผู้ประกันตนสามารถที่จะขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งการขอทบทวนสิทธิ์นั้นก็จะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับ โดยโครงการจะเริ่มจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เท่านั้นนะครับสามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้าผู้ประกอบการ หรือผู้ให้บริการภายใต้ร้านธงฟ้าที่ใช้แอปถุงเงิน โครงการคนละครึ่ง หรือโครงการเราชนะนะครับ ครับสำหรับวันนี้หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ